จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีแหล่งชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีหลากหลายแบบหลากหลายสไตล์ คนที่รักในการเดินทางท่องเที่ยว คงจะชื่นชอบเมื่อได้มาสัมผัสแวะเวียนกันใช่ไหมคะ และในวันนี้มีอีกหนึ่งชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีที่อยู่ในอำเภอบ้านตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี ที่อบอวลไปด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ท่ามกลางขุนเขา อีกทั้งชาวบ้านในชุมชนได้นำวัตถุดิบพื้นบ้านมารังสรรค์เป็นสินค้า OTOP ให้กับผู้ที่เดินทางมาได้ซื้อกลับเป็นของฝากอีกด้วย จะเป็นอย่างไรนั้น เราไปพบกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลแหล่งชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านปากซวดกันก่อนเลยค่ะ
ผมนายกิติพัฒน์เวชกุล เจ้าพนักงานพัฒนาชุมชนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมาบตาขุนครับ วันนี้จะมา แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว และก็สถานที่ที่น่ามาท่องเที่ยวของอำเภอมาบตาขุนนะครับ ได้แก่ บ้านปากสวดนะครับ ตั้งอยู่หมู่ที่หกตำบลพระแสงอำเภอมาบตาขุนแห่งนี้นะครับ บ้านปากสวดนี้มีประวัติที่ยาวนาน แต่ว่าที่เป็นจุดเด่นจริงๆ ก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ได้รับการจัดตั้งให้เป็น หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงแห่งแรกของอำเภอมาบตาขุนแห่งนี้ แล้วก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการ รักษาทรัพยากรป่าไม้ การบริหารจัดการน้ำนะครับ การพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนของคนในชุมชนเองนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ก็ทางสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอมาบตาขุนได้ นำโครงการมานำเสนอคือโครงการท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีครับผม เมื่อมีการนำโครงการนี้เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับทำให้หมู่บ้านนี้มีการตื่นตัวมากยิ่งขึ้นหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านผลิตภัณฑ์ชุมชนเด่นๆอยู่ของบ้านปากซวดก็คือเรื่องกลอยนะครับ กลอยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติ แล้วก็คนในชุมชนนำมาแปรรูปนำมาปรุงอาหารจนสามารถสร้างรายได้ให้แก่ชุมชน นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์อื่นๆ ที่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ ได้แก่หมูเปรี้ยว เมี่ยงคำสมุนไพร น้ำพริกสมุนไพร แล้วก็น้ำดื่มสมุนไพรนะครับ แล้วก็มีหน่อไม้ดองนะครับ เมื่อมีโครงการนี้เข้ามาแล้วทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้น โดยการนำ ผลิตผลที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเองเนี่ยมาปรับปรุงมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถจำหน่าย แล้วก็สร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนได้เป็นอย่างดีนะครับ บ้านปากสวดนะครับมีเสน่ห์ทางกายภาพนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ทางทรัพยากรธรรมชาติมากนะครับ มีความสมบูรณ์ทางด้านป่าไม้ ทางทางด้านแหล่งน้ำนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ จุดท่องเที่ยวสำคัญของบ้านปากสวดก็มีที่ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงแห่งนี้ แล้วก็ถัดไปทางด้านบนก็คือทางจุดชมวิวเขาต่อเต่านะครับ ซึ่งจุดชมวิวแห่งนี้สามารถมองเห็นเขื่อนรัชประภาทั้งเขื่อนนะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาสัมผัสเสน่ห์ที่ไม่เคยมีที่ไหนมาก่อนได้นะครับ แล้วก็ ยังมีการเชื่อมโยง กับแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือจุดชมวิวของเขื่อนรัชประภาที่ตั้งอยู่ในเขื่อนรัชประภาเองนะครับ แล้วก็อีกแห่งหนึ่งก็คือเรื่องของแหล่งท่องเที่ยว สะพานแขวนภูเขารูปหัวใจนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่หนึ่งตำบลเขาพังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเหล่านี้นะครับ สามารถดึงดูดท่องเที่ยวจากทั้งในประเทศและต่างประเทศเป็นจำนวนมากในแต่ละปีมีการเชื่อมโยงการท่องเที่ยวเป็นเครือข่ายการท่องเที่ยวของอำเภอบ้านตาขุนแห่งนี้ครับผม
และในตอนหน้าเราจะพาไปทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ OTOP ในชุมชนบ้านปากซวดกันค่ะ บอกเลยว่าวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนก็สามารถต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่สุดแสนจะน่ารับประทานอย่างมากเลยล่ะค่ะ